ผมต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ขอเรื่องราวเกี่ยวกับ Lil Tjay กันเข้ามา แต่ก่อนอื่นผมขอชี้แจงอะไรบางอย่างสักหน่อยแล้วกันครับ หลังจากที่ผมทำคลิปมาได้สักพักนะครับก็ได้เริ่มมีกระแสเข้ามาโจมตีช่องว่าผมไปก๊อปคอนเทนต์ของช่องอื่นมา ซึ่งผมเองก็ดีใจมากนะครับที่ช่องของผมมันดังจนเริ่มมีคนเกลียดสักที ถ้าถามว่าช่องของผมไปก๊อปช่องของคนอื่นมาจริงไหม ผมขอตอบเลยครับว่าจริง แต่เดี๋ยวก่อน ฟังให้จบก่อนครับ และนี่คือช่องต่างๆ ที่ผมไปก๊อปเข้ามาครับ รวมถึงเว็บไซต์ต่างๆ ที่ผมได้ไปก๊อปข้อมูล เพื่อมาทำเป็นคลิปลงช่องของตัวเอง รู้อะไรไหมครับ ก่อนที่ผมจะทำคลิปสักหนึ่งคลิป ผมต้องไปก๊อปข้อมูลจากช่องอื่นๆ มาไม่ต่ำกว่า 10-20 คลิป ก๊อปข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ อีกไม่ต่ำกว่า 10-20 เว็บไซต์ และผมต้องก๊อปข้อมูลจากภาษาอังกฤษมาแปลเป็นภาษาไทย แล้วอ่านทำความเข้าใจมันก่อนย่อยข้อมูลเหล่านั้นออกมา และตรวจเช็คมันอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา ก่อนจะนำเสนอมันออกมา เพื่อให้ทุกคนได้ดูกัน การก๊อปข้อมูลของผมนะครับ มันกินเวลาในการทำคลิปเป็นสัปดาห์ไปจนถึง 2 สัปดาห์เลยทีเดียว ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรรู้ไหมครับ ยอดวิวหลักหมื่นและคลิปติดเหลือง ทูบไอ้เสียเวลาตั้งเยอะตั้งนานกว่าจะทำเสร็จ ซึ่งถ้าคอนเทนต์ของช่องผมนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนของคนอื่น มันก็ไม่แปลกอะไรหรอก เพราะแหล่งข้อมูลต่างๆ ทุกคนก็สามารถที่จะหามันมาได้อยู่แล้วในโลกออนไลน์ มันอาจจะแตกต่างกันตรงที่การเล่าและการลำดับเหตุการณ์ ยังไงซะก็ถือว่าทุกคนได้ดูมันในแบบฉบับของช่องผมแล้วกันครับ ไม่แน่ผมอาจจะได้ไปออกช่องจานเลสในคลิปของฝากนักกอล์ฟใน EP ต่อไปก็เป็นได้ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ยังคอยสนับสนุนกันเรื่อยมา แล้วกลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าครับ หลังจากที่ลงคลิปของ 50 Cent นะครับ เกี่ยวกับประวัติของเขาในเรื่องราวที่เขาถูกยิงถึง 9 นัด วันนี้เราคงยังอยู่ในเหตุการณ์เดิมนะครับ แต่มันเกิดขึ้นกับ Lil Tjay Lil Tjay เองนะครับเป็น rapper คนหนึ่งที่เคยถูกยิงถึง 7 นัดด้วยกัน และต้องต่อสู้กับความเป็นและความตายจนรอดชีวิตมาได้ และเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย มีแฟนเพลงหลายคนที่ชื่นชอบในตัวเขา และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประวัติและสาเหตุอะไรกันแน่ ที่ทำให้ Lil Tjay ถูกยิงถึง 7 นัด ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ ดูดูมึงดู มันยังไม่มีคนทำมึงดู มึงดูสิ มึงดู กูไม่ได้ก๊อปมึงดู Lil Tjay มีชื่อจริงว่าทีโอนเจเดนเมริตโดยที่เขานะครับได้ชื่อของ Lil Tjay ก็มาจากตัว T ที่เป็นตัวอักษรแรกของชื่อ และคำว่า J ที่มาจากชื่อกลางของเขานำมารวมกันเป็น Lil Tjay นั่นเองครับ เขาเกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน ปี 2001 ในย่านบรอนซ์ของนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา Lil Tjay เติบโตขึ้นมานะครับ โดยอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์และได้รับการเลี้ยงดูจากคุณแม่ของเขาที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว และนอกจากนี้ตัวของ Lil Tjay เองก็ยังมีน้องอีก2คน ซึ่งก็แทบจะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปดูประวัติของ rapper คนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นใครมาจากที่ไหนก็ตาม แทบจะทุกคนล้วนจะเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีปัญหาครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็ก หรือแม่ทิ้งไปตั้งแต่เด็ก ไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูก Lil Tjay เองนะครับก็เป็นหนึ่งในนั้น เขาเองนะครับเคยได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาเองออกจะเป็นเด็กที่มีปัญหาสักหน่อย เขามักจะก่อเรื่องทะเลาะวิวาทกับเด็กคนอื่นๆภายในโรงเรียน ไปจนถึงการก่อเหตุเล็กๆน้อยๆครับ เช่นการปล้น แต่ถึงอย่างนั้น Lil Tjay ก็มีความสนใจทางด้านดนตรีตั้งแต่ยังเด็ก เขาเติบโตขึ้นมานะครับโดยการฟังเพลงของเดรก มิกมิล หรือริฮันน่า ไปจนถึงฟังเพลงจัสตินบีเบอร์ โดยเฉพาะจัสตินบีเบอร์นะครับ ที่ครั้งหนึ่ง Lil Tjay ได้เห็นการแสดงของจัสตินบีเบอร์ในทีวี แล้วบอกกับตัวเองว่านี่แหละสิ่งที่เขาอยากจะเป็น Lil Tjay ถึงขนาดใช้ชื่อใน Facebook นะครับว่าบ้องบีเบอร์ที่เป็นการนำเอาชื่อย่านนะครับที่อยู่อาศัยของตัวเขาเอง มารวมกับชื่อจัสตินบีเบอร์มาตั้งเป็นชื่อ account ของตัวเองใน Facebook Lil Tjay ยังคงใช้ชีวิตตามภาษาวัยรุ่นนะครับ นั่นก็คือการก่อเหตุลักเล็กขโมยน้อย และสุดท้ายเขาก็ไม่รอด เมื่อ Lil Tjay ถูกตำรวจจับในขณะที่เขามีอายุเพียงแค่ 15 ปีเท่านั้น เขาถูกนำตัวขึ้นศาลก่อนจะถูกตัดสินว่ามีความผิดจริงในข้อหาปล้นทรัพย์ และถูกส่งตัวต่อไปยังสถานพินิจครับทำให้ Lil Tjay ต้องอยู่ที่สถานพินิจเป็นเวลา 1 ปี แต่ใครจะไปรู้เลยครับ ว่าการที่เขาถูกจับกุมเข้ามาในสถานพินิจจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่ทำให้ Lil Tjay ได้ใช้เวลากับตัวเองและเริ่มที่จะเขียนเพลงออกมา ที่จะทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ในปี 2017 หลังจากออกจากสถานพินิจในข้อหาปล้นทรัพย์มาได้สักพักนะครับ ขณะที่ Lil Tjay อายุได้ 16 ปี เขาก็ได้ปล่อยเพลงแรกลงบน SoundCloud ที่มีชื่อว่า Don't Gotta Explain ที่เป็นการร่วมแรปกันระหว่าง Lil Tjay และ Lil Touch ซึ่งเพลงนี้ก็ยังไม่ได้ดังหรือว่าแจ้งเกิดหรือเป็นกระแสอะไรนะครับ ที่มันทำให้คนรู้จัก Lil Tjay ก่อนที่เขาจะเดินหน้าทำเพลงต่อ และได้ปล่อยเพลงซิงเกิลที่ 2 ที่มันจะทำให้ทุกคนได้รู้จักกับชื่อ Lil Tjay เขาได้ปล่อยเพลงซิงเกิลที่ 2 นะครับ ที่เขาได้ใช้เวลาในการเขียนและขัดเกลามัน ขณะที่เขาอยู่ในสถานพินิจลงบน SoundCloud อีกครั้งหนึ่ง เพลงนี้นะครับมีชื่อว่า Resume ซึ่งเพลง Resume นะครับได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากจากแฟนเพลง มียอดคนฟังหลายล้านครั้งนะครับบน SoundCloud ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากสำหรับศิลปินหน้าใหม่ที่ยังไม่มีใครรู้จัก และในช่วงเวลาเดียวกันนี้เอง มันก็ได้เกิดเรื่องเศร้าขึ้นกับ Lil Tjay ครับ เมื่อเพื่อนสนิทของเขาที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่ยังเด็กที่มีชื่อว่าสเมลลี่ถูกคู่อริแทงจนเสียชีวิต ส่งผลให้ Lil Tjay ทั้งช็อกแล้วก็เสียใจอย่างมากนะครับกับการจากไปโดยที่ยังไม่ได้ทันตั้งตัวของเพื่อนสนิท มันส่งผลให้ Lil Tjay ต้องจมอยู่กับความโศกเศร้าที่สูญเสียเพื่อนไป จนภายหลังนะครับเขาได้เขียนเพลงหลายเพลงด้วยกันที่ได้เอ่ยถึงสเมลลี่เพื่อนรักของเขา เพื่อเป็นการรำลึกถึงเพื่อนสนิทคนนี้ที่ได้จากไป และถึงแม้เรื่องนี้จะทำให้ Lil Tjay ต้องเสียใจแค่ไหนก็ตาม แต่เขาก็ยังคงมุ่งหน้าทำเพลงต่อไปครับ ถัดมานะครับ Lil Tjay ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Resume ลงบน YouTube ในเดือนมกราคมปี 2018 ทำให้ชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่รู้จักและมีผู้ติดตามมากยิ่งขึ้น ถึงตอนนี้นะครับ Lil Tjay จะเริ่มเป็นที่รู้จักจากเพลง Resume แต่มันก็ยังไม่พอครับ เมื่อเขาได้สร้างปรากฏการณ์ขึ้นอีกครั้ง โดยครั้งนี้นะครับเขาได้ปล่อยซิงเกิลเพลง Brother ที่ออกมาในปี 2018 ปีเดียวกันนั่นเองครับ เพลงนี้มันดังมากและประสบความสำเร็จมากกว่าเพลง Resume ด้วยซ้ำจนทำให้ชื่อของ Lil Tjay ไปเตะตาค่ายเพลงใหญ่อย่างค่ายโคลัมเบียเรคคอร์ดและได้เซ็นสัญญาร่วมกันเป็นศิลปินภายในค่ายครับ นอกจากนี้นะครับไอ้เพลง Brother ที่มันดังเนี่ยมันยังมีเวอร์ชั่นรีมิกที่ได้ Lil Durk มาร่วม featuring ในเพลงนี้ครับ ในปี 2019 Lil Tjay ได้ทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิม เมื่อเขาได้ไปร่วมงาน featuring กับศิลปินหน้าใหม่เหมือนกันในขณะนั้น อย่างโปโลจีในเพลง Pop Out ที่ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีมากนะครับ เพราะเพลง Pop Out เนี่ยมันสร้างปรากฏการณ์ที่ทำให้แฟนเพลงหลายคนรู้จักชื่อ Lil Tjay และโปโลจีจากบทเพลงนี้ เพลง Pop Out เองสามารถไต่อันดับ Billboard Chart ขึ้นไปอยู่อันดับสูงสุดถึงอันดับที่ 11 เลยทีเดียว และในปี 2020 ชื่อของ Lil Tjay ก็เริ่มเป็นที่รู้จักและถูกเสนอชื่อเข้าสู่ Freshman Class ประจำปี 2020 ของนิตยสาร XXL ในปีถัดมานะครับปี 2021 Lil Tjay ได้ปล่อยผลงานเพลงที่ถือได้ว่าเป็นผลงานเพลงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเส้นทางสายอาชีพของเขา อย่างเพลง Calling My Phone ที่ได้แบล็กมาร่วม featuring ในเพลงนี้ เพลงนี้ถือได้ว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ Lil Tjay เพราะมันสามารถไต่อันดับ Billboard Chart นะครับขึ้นไปถึงอันดับที่ 3 เลยทีเดียว ถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดที่เขาเคยทำได้ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ Lil Tjay ชีวิตกำลังไปได้สวยเลยครับ ทั้งชื่อเสียงและก็เงินทองต่างไหลมาเทมา แต่ในปี 2022 มันก็ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่าง ที่เกือบจะพรากชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างไปจากตัวของ Lil Tjay ครับ ในวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2022 Lil Tjay ถูกคนร้ายดักปล้นนะครับ และยิงปืนเข้าใส่ตัวเขาเป็นจำนวนถึง 7 นัดด้วยกัน เขาถูกยิงและหมดสติ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในเวลาต่อมา Lil Tjay ต้องต่อสู้กับความเป็นและความตาย เขานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นเวลาเดือนกว่าเลยนะครับ ก่อนที่จะต่อสู้และเอาชนะความตายมาได้ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ได้ทิ้งร่องรอยบาดแผลจากลูกกระสุนไว้บนตัวของเขา แล้วใครกันที่เป็นคนลงมือยิงในครั้งนี้ ทุกคนสงสัยกันไหมครับ ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นในกันแน่ และมีความเป็นมายังไง เรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปสักนิดครับ ในปี 2019 ช่วงที่ Lil Tjay กำลังมีชื่อเสียงขึ้นมานะครับ ในขณะเดียวกันนั่นเอง มันก็มี rapper จากนิวยอร์กเหมือนกัน ที่กำลังดังนะครับ อย่าง A Boogie wit da Hoodie ทั้งสองเนี่ยเป็นศิลปินหน้าใหม่จากนิวยอร์กที่กำลังมีผลงานเพลงออกมาและได้รับความนิยมในหมู่แฟนเพลง ในตอนนั้นเอง Lil Tjay ได้โพสต์รูปของตัวเอง และบอกว่าตัวเขาเนี่ยคือ King of New York หรือราชาแห่งเมืองนิวยอร์ก ซึ่งมันก็แทบจะเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นศิลปินหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ที่เข้ามาในวงการจะประกาศศักดาของตัวเองว่าเป็นราชาจากเมืองที่ตัวเองอาศัยอยู่ มันไม่ได้ต่างอะไรจากตอนที่ซิกนายเคยทำแต่แน่นอนครับ การที่ศิลปินหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการอย่าง Lil Tjay และเพิ่งมีผลงานออกมาได้แค่ไม่กี่เพลง จะประกาศว่าตัวเองคือ King of New York แบบเนี้ย มันก็ทำให้คนหลายคนไม่พอใจและไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ Lil Tjay ประกาศว่าตัวเองเป็น King of New York จนเกิดอาการเหม็นขี้หน้าขึ้นมาครับ อารมณ์แบบว่า เฮ้ย มึงเป็นใครวะ มึงมาจากไหนกัน ซึ่งมันต่างกันนะครับ กับที่ศิลปินรุ่นใหญ่ที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็น Jay-Z หรือว่า Diddy ที่พวกเขาเหล่านี้นะครับ ถ้าประกาศว่าตัวเองเป็น King of New York ขึ้นมา ก็คงจะไม่มีคนโกรธหรือว่าคนไม่ชอบเท่าไหร่นัก เพราะพวกเขาเองได้พิสูจน์ผ่านกาลเวลามาแล้วมากมายนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นของจริงที่อยู่ในวงการนี้ จนเมื่อปี 2020 ที่ Lil Tjay ได้ออกอัลบั้ม mixtape อัลบั้มที่มีชื่อว่า State of Emergency ตัวของ Lil Tjay ได้ diss ไปที่ตัวของ 6ix9ine แล้วก็ A Boogie wit da Hoodie ในบทเพลงครับ ซึ่งในตอนนั้นทั้ง 6ix9ine และ A Boogie ทั้งสองกำลังมีผลงานเพลงด้วยกัน แต่การที่อยู่ดีๆ Lil Tjay ออกมาโจมตีทั้งคู่ผ่านบทเพลง มันก็ทำให้เพื่อนสนิทของ A Boogie ออกมา diss Lil Tjay กลับในบทเพลงเช่นเดียวกันครับ ทำให้ทั้งตอนนั้นทั้ง Lil Tjay และเพื่อนของ A Boogie ฟาดปากกันผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย จนเรื่องเนี่ยมันเริ่มบานปลายเมื่อ Lil Tjay ได้ไปขโมยสร้อยคอของสมาชิกภายในแก๊งของ A Boogie และโพสต์ลงบน IG ตัวเองเพื่อเป็นการเยาะเย้ยครับ นอกจากนี้นะฮะ Lil Tjay ยังได้ลามปามไปถึงแม่ของลูกของอาบูจี้แต่ทางด้านของอาบูจี้เองกลับไม่ได้ออกมาตอบโต้อย่างเป็นทางการหรือต่อว่าอะไรในเหตุการณ์ครั้งนี้ถึงตอนนี้นะครับมันอาจจะดูแปลกๆไปสักหน่อยที่ตัวของ Lil Tjay พยายามที่จะไปมีเรื่องกับอาบูจี้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองคนต่างก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันหรือเคยรู้จักกันมาก่อนครับเพียงแค่ว่าทั้งคู่เป็นศิลปินจากนิวยอร์กเหมือนกันแค่นั้นเองแต่กลับเป็นฝ่ายของ Lil Tjay นะครับที่เป็นคนเปิดศึกครั้งนี้ขึ้นมาเองจนมันเกิดเหตุการณ์ที่ Lil Tjay โดนยิงนะครับและมันทำให้อาบูจี้ตกเป็นเป้าสงสัยว่าเขาเกี่ยวข้องหรือเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้ ดังนั้นนะครับเราจะมาย้อนไปในวันเกิดเหตุกันสักหน่อยในวันที่ 22 มิถุนายน ปี 2022 ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ขณะนั้น Lil Tjay พร้อมกับเพื่อนอีก2คนกำลังอยู่ที่ลานจอดรถทันใดนั้นเองนะครับก็ได้มีโจรถือปืนบุกเข้ามาเพื่อที่จะปล้นพวกเขาทั้งๆที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน3คนนะครับแต่คนร้ายมาคนเดียวพร้อมอาวุธปืนแต่ทางด้านฝั่ง Lil Tjay และเพื่อนๆในขณะนั้นพวกเขาเองก็มีอาวุธปืนติดตัวมาด้วยทำให้เกิดการยิงกันนะครับระหว่างกลุ่มของ Lil Tjay และก็คนร้ายเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยทำให้ Lil Tjay ถูกยิงไปถึง7นัดด้วยกันและเพื่อนอีกคนหนึ่งครับในกลุ่มของ Lil Tjay ก็ถูกยิงเช่นเดียวกันโดยถูกลูกกระสุนปืนยิงเข้าไป1นัดส่วนเพื่อนอีกคนในกลุ่มนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆส่วนทางด้านผู้ก่อเหตุก็ถูกลูกกระสุนปืนเข้าไปเช่นเดียวกันหลังจากเกิดเหตุการณ์ยิงกันนะครับ Lil Tjay ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีเพื่อรักษาตัว1วันหลังจากเกิดเหตุวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2022 ตำรวจสามารถจับกุมตัวคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุยิง Lil Tjay พร้อมกับเพื่อนๆของเขาครับโดยคนร้ายก็คือโมฮัมเหม็ดโคนาเตะอายุ 27 ปีเขาถูกจับกุมพร้อมตั้งข้อหาพยายามฆ่าโดยเจตนา3กระทงและข้อหาปล้นทรัพย์โดยใช้อาวุธปืนไปอีก3กระทงครับมาถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับอาบูจี้ล่ะคือหลังจากการจับตัวคนร้ายอะไรนะครับชาวเน็ตบ้านเขาก็เหมือนบ้านเราทุกคนต่างสงสัยว่าไอ้หมอเนี่ยมันเป็นใครแล้วก็ช่วยกันสืบหาข้อมูลคนร้ายแล้วก็ได้ไปพบข้อมูลบางอย่างที่มันอาจจะเชื่อมโยงไปยังตัวของอาบูจี้นั่นก็คือตัวของคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุยิง Lil Tjay พร้อมกับเพื่อนๆเคยได้ไปปรากฏตัวอยู่ในมิวสิกวิดีโอเพลงของอาบูจี้มาก่อนหน้านี้ครับซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดการสงสัยว่าหรือจริงๆแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้มันจะเป็นฝีมือของอาบูจี้ที่อยู่เบื้องหลังและเป็นคนที่สั่งให้ไปยิง Lil Tjay แต่เรื่องนี้มันก็เป็นในแค่ข้อสันนิษฐานของชาวเน็ตเพียงเท่านั้น เพราะตัวของอบูจี้ก็ไม่ได้เคยออกมาแก้ข่าว หรือพูดอะไรถึงมันเลยครับ หรือแม้กระทั่งตัวของ Lil Tjay เอง คนที่โดนยิง ก็ไม่ได้ออกมาพูดถึงอะไรมากมายนัก มันเลยทำให้เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ จริงๆแล้วที่มันเกิดขึ้น เป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ต่างคนต่างอยู่ผิดที่ผิดเวลา หรือจริงๆ มันมีคนอยู่เบื้องหลังกันแน่ครับ เพราะข้อมูลทุกอย่างก็อยู่ในมือของตำรวจ แต่ก็ยังโชคดีนะครับที่ Lil Tjay เอาชีวิตรอดมาได้ ในเดือนกรกฎาคมปี 2022 Lil Tjay เริ่มฟื้นตัวจากการโดนยิง มีคลิปวิดีโอที่เขาได้ FaceTime คุยกับเพื่อนๆ หลุดออกมาในโลกออนไลน์ครับ ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่ทุกคนได้เห็น Lil Tjay หลังจากเกิดเหตุการณ์โดนยิง ในวันที่ 3 สิงหาคมปี 2022 หลังจากต่อสู้กับความเป็นและความตาย นอนโรงพยาบาลรักษาตัวนานเป็นเดือนเลยนะครับ Lil Tjay ก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาล และได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพลง Beat the Odds ที่เป็นเพลงแรกของ Lil Tjay หลังจากการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บจากแผลที่โดนยิง ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาของ Lil Tjay แฟนเพลงและเพื่อนๆทุกคนต่างยินดีนะครับที่เขารอดชีวิตมาได้ แต่มันก็มีคนคนหนึ่งนะครับที่ดูเหมือนจะสะใจมากเป็นพิเศษ กับเหตุการณ์ที่ Lil Tjay โดนยิงในครั้งนี้ ทั้งๆที่ตัวของเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ ซึ่งคนคนนั้นก็คือ ซิกนาย ในช่วงเหตุการณ์ที่ Lil Tjay โดนยิง ศิลปินต่างๆ ต่างออกมาโพสต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ตัวของ Lil Tjay แต่มีเพียงแค่ซิกนายเท่านั้น ที่ตัวของเขาได้ไปคอมเมนต์รูปอีโมจิรูปหัวเราะ ซึ่งมันก็กลายเป็นกระแส และทัวร์ก็ได้ไปลงลุมด่าซิกนายว่าเขาทำตัวไม่เข้าเรื่อง ทำอะไรก็ไม่รู้จักกาลเทศะ ซึ่งมันอาจจะเป็นการเอาคืนที่ Lil Tjay มายุ่งเรื่องของเขา แต่ยังไงก็ตามสุดท้ายนี้แล้ว Lil Tjay ก็เอาชีวิตรอดมาได้ ถึงแม้ตัวของเขาเองจะไม่ได้ใช้ชีวิตโลดโผนเท่า rapper จากชิคาโกอย่าง kingvon หรือว่าลิวเดิร์ก แต่เหตุการณ์ที่เขาถูกยิงไป 7 นัด ก็เป็นเรื่องเล่าที่ทุกคนต่างพูดถึงและยกย่องในความใจสู้ของ Lil Tjay ที่สามารถเอาชนะมันมาได้ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไง ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันบ้างนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ มึงดู มึงดูสิ มึงดู กูไม่ได้ก๊อป มึงดู